มาดูกับความสำเร็จของสองวงเกาหลีนะครับอย่าง Twice แล้วก็ ITZY นะครับที่เพลงใหม่แล้วก็อัลบั้มใหม่ของสาวๆเนี่ยประสบความสำเร็จในต่างประเทศอย่างมากเลยแหละครับ The Feels นะครับซึ่งถือเป็นซิงเกิลภาษาอังกฤษชุดแรกของวง Twice กลายเป็นงานเพลงยอดฮิตจากวง Girl Group ระดับแถวหน้าของวงการเพลง K-pop อีกหนึ่งอัลบั้มครับเพราะว่าหลังจากที่ซิงเกิลเพลงนี้ถูกปล่อยออกมาในวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เอ็ม วี เพลง The Feels เนี่ยมียอดวิวทะลุหลัก สี่สิบสี่ ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลานี้นะฮะ นอกจากนี้ครับซิงเกิลเพลงนี้ก็ยังรั้งอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ได้ใน สามสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกด้วยอาทิเช่นประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับมีเวียดนามไต้หวันเอกวาดอร์รวมถึงในไทยซึ่งมีฐานแฟนคลับอยู่เป็นจำนวนมากด้วยครับโดยการที่ซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงแรกของวง Twice ขึ้นอันดับหนึ่งชาร์ต iTunes ได้ใน สามสิบเอ็ด ประเทศเนี่ยก็ถือเป็นการทำลายสถิติของตัวเองด้วย The Feels นะครับเป็นซิงเกิลเพลงแรกของวง Twice ที่เดบิวต์บนชาร์ต iTunes ของสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จในอันดับที่ ห้าสิบสาม หลังจากที่เพลงถูกปล่อยออกมาได้เพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองครับหลังจากนั้นก็สามารถทะยานได้ถึงอันดับที่ สาม บนชาร์ต iTunes ในอเมริกาได้สำเร็จ ส่วนอันดับบนชาร์ต Worldwide iTunes เพลง The Feels ขึ้นสู่อันดับที่ สี่ ได้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ส่วน Girl Group อีกหนึ่งวงจากค่าย jyp Entertainment เช่นเดียวกันที่ประสบความสำเร็จกับอัลบั้มเต็มชุดแรกก็คือวง ITZY ครับที่อัลบั้ม Crazy in Love ของพวกเธอเนี่ยสามารถขึ้นสู่อันดับที่ สิบเอ็ด บนชาร์ต Billboard สองร้อย ในอเมริกาได้สำเร็จครับนอกจากนี้อัลบั้มเต็มชุดแรกของวง ITZY ก็ยังสามารถทะยานขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต Top Selling Album ของทาง Billboard ได้อีกด้วย ส่วนอัลบั้ม Crazy in Love วางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนแล้วก็สามารถสร้างยอดขายได้เกือบ สองแสนหกหมื่น ก๊อปปี้ได้ในสัปดาห์แรกที่วางจำหน่ายครับส่วนเพลง Title Track อย่าง LOCO ก็ขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลงดิจิทัลหลายชาร์ตทั้งในเกาหลีใต้แล้วก็ในต่างประเทศด้วย แหมต้องบอกว่าตอนนี้วงการเพลง K-pop นี่คือตีตลาดอเมริกาได้สำเร็จจริงๆเลยนะฮะ
อืม
และล่าสุดเนี่ยถ้าที่คุณเห็นข่าวมานะทาง Dictionary ของ Oxford ใช่ไหมเขามีการเพิ่มคำศัพท์ภาษาเกาหลีลงไปแบบหลายสิบคำเลยทีเดียว
ค่ะ โอ้เป็นความสำเร็จเลยนะคะต้องบอกว่าประเทศเขาก็สุดยอดจริงๆไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าเพลงเนี่ยที่แบบสามารถบุกตลาดยุโรปหรือตลาดอเมริกันได้นะคะสุดยอดมากเลย
โอ้ อืม ใช่แล้วก็บังทันไงล่าสุดโอ้โหครองชาร์ตบิลบอร์ดแทบจะทุกชาร์ตเลยนะฮะก็ต้องบอกว่ามาแรงมากๆเลยนะครับ
ค่ะ